หลังจากทำของหวานเสร็จก็มากินข้าว
จ้าพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเนอกมานี่เฮ็ดของหวานแล้วก็มากินอันนี้ก่อน กินของอันข้าวก่อนแล้วก็กินของหวานเนาะสิเบิ้งให้เบิ้งว่ามีหยังกินจ้า พี่น้องเบิ้ง ผัดเผ็ดหมูผัดเผ็ดกระดูกหมูจ้าเอ่ยแล้วเฮ็ด เฮ็ดไว้หมูบ้าน อันนี้ก็แมน อันเฮ็ดพี่น้องเบิ้งเนาะ หมูย่างจ้า หมูย่างเนาะ อันนี้กับแมน น้ำพริกจิ้มนะคะเด้อน้ำพริกจิ้ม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 แจ่ว น้องเบิ้ง จิ้มแจ่วแซ่บแซ่บ แล้วก็มีผัก พี่น้องเบิ้งบักผักอ่านี่ บ้านเฮาบักบักพริกหน่วยใหญ่เนาะ บักพริกใหญ่ๆนะก่อนๆนะบ้านนี้ก็เรียก pepper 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 กินข้าวน้ำกันนะพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันก่อนจ้าหนาว จังกินของหวาน เฮ็ดของหวานแต่มากินของข้าวก่อนเพราะว่าต้องกินของข้าวก่อนเนาะ
กินข้าวด้วยกันนะคะทุกๆคนค่ะ
อืมพริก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 
แกงพริก
หมูย่างจ้ะ อืม
อร่อยไหม
อร่อยเผ็ด เผ็ดหรือเปล่า
ลงเว็บอะพอแล้ว พริกนี่สีแดงเลยเนาะ
อืม
พริกที่ซื้อมาเนี่ยสีแดงแล้วก็เผ็ด
อืม พริกไทยจานถือมาจาก ที่ซื้อมาจากร้านค้าก็บอกว่า เป็นพริกจะมาจากเมืองไทย <coughs> เผ็ดเผ็ดพี่น้อง แต่มันก็จะบอกว่ารสชาติแบบพริกไทยเฮามัน มันเผ็ดบอ บ่คือประเทศอื่นเผ็ดแบบอีกอย่างหนึ่งมันเผ็ด คือสิแม่นเผ็ดเผ็ดเฮาเคยชินกับรสชาติมันเนาะบักพริกมันเผ็ดเผ็ดแล้วมันแซ่บนะ คันพริกประเทศอื่นแล้วมันเผ็ดมันเผ็ดจิ้วดิ้วไปเลยพี่น้อง เผ็ดแบบจิ้วดิ้วไปเลย แต่พริกประเทศไทยมันพริกแบบเผ็ดแบบหอมนะ เผ็ดหอมอร่อย พริกกะละพริกกะมีหลายสายพันธุ์เนาะ งงคือกัน สมัยก่อนบ่รู้ว่าบักพริกก็คือบักพริกนั่นแหล้วบ่รู้ว่ามีบักพริกหยังแน่ อันนี้มาอยู่สิบักพริกนั่นบักพริกนี่บักพริกนี่บักพริกนั่นโอ้ยเนาะ เพราะว่ามันบักมีบักพริกก็คือบักพริก
เผ็ดสะใจ
อืม
ตาสว่างเลยนะ
อร่อยเหาะ นึกกินกับแตงกวาเนาะ กับแตงกวา เวลาเรามีผักเรากินแตงกวาเนาะพี่เนาะ
หุงข้าวสวยล้วนๆเนาะ
อืม
ข้าวนี้อุ่นนานไปหน่อย
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ <coughs> เฮ็ดงานมัดมือ ถ้ากันกินแต่มาม่า <coughs> กับเอื้อยมานี่ เมื่อวานก็กินมาม่ามันเสาร์ มันกินง่าย คนมันหลายอะมันเบรกมันจะเป็นญาติกันมองกัน <coughs> กินนั่นนั่นนะใส่ไมโครเวฟนะมองในโรงงานเป็นเมี่ยน ไมโครเวฟให้ละคนมันก็หลายเกินไมโครเวฟเนาะ เขาก็จะไปนั่ง ถามไมโครเวฟกับมันเวลาก็บ่ได้กินก็ต้องเอามาม่าไปลวกใส่น้ำร้อน เพราะว่าในโรงงานเขาเมี่ยน น้ำร้อนนะ เขาเมี่ยนที่ต้มนะเป็นเห็ดน้ำร้อนไว้นะเขาก็ไปกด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 ใส่มาม่าเขาก็ตั้งไปสักพักก็กินได้ ใครไปถามไมโครเวฟก็ที่โดนนะพี่น้องโดน คนหลาย ให้เป็นต้นมานี่นะ มันนี่ก็หลายหลายเพราะว่ามันนี่มันได้สองแห้งนะมันได้สองแรงนะ ถ้าผู้ใด มือละร้อยก็ได้ เป็นสองร้อยอย่างที่นะสมมติว่าผู้ใดเป็นได้มือละร้อยบาทก็จะเป็นมือละสองร้อยบาททีนะ เขาจะให้สองแรง คนก็เลยหลาย ก่อนไปเบรกกับเอื้อยเพิ่นเกือบสิบ่มีหมองนางคนหลายดีเลยว่าเฮาเดี๋ยวไปก่อน <coughs> คนมันหลาย จังว่าเนาะพี่น้องเนาะคนเฮา เลี้ยงชีพเจ้าของก็ทุกคนก็อยากมีเงิน อยากได้เงินในท้องกลับบ้าน อยากได้ค่าแรงแพงๆ เฮาก็บ่สามารถไปว่าเขาได้เนาะ <coughs> ว่าเป็นหยังว่าอันนั้นอันนี้มาแต่มื้อนั้นมื้อนี้ เฮาบ่สามารถว่าผู้ใดได้ทั้งนั้น เพราะทุกคนก็มาหาเงินคือกัน ต่างชนต่างคนต่าง เชื้อชาติ <coughs> หลายมีทุกเชื้อชาติในโรงงานพี่น้อง ทั้งไทยทั้งแขกทั้ง
หลายชาติหลายภาษา
แอฟริกาแอฟทุกประเทศพี่น้อง หลายชาติหลายศาสนาหลาย วัฒนธรรม <coughs> ก็ต้องอยู่นำกันให้ได้ เฮาก็บ่ไปว่าผู้นั้นไปตำหนิผู้นี้ไป พูดถึงว่า บ้านเพิ่นบ่ดีศาสนาเพิ่นบ่ดีอันนั้นอันนี้เฮาบ่สามารถจะเว้าได้นะพี่น้องเนาะมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟเนาะ คันเขาว่า เฮาก็เสียใจคือกันเฮาไปว่าตำหนิเพิ่นมันก็เสียใจคือกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดมากนะเขาบ่ให้เว้าว่ากันนะพี่น้องนะ ในโรงงานเขาสิห้ามเด็ดขาดแล้วไปอยู่ไสก็คือกันนะอยู่เมืองนี้ บ่ได้เลย